นักวิชาการอาจารย์บางคน นั่งเทียนเอา ไถโทรศัพท์มือถือเอาแล้วก็บอกว่าเชี่ยวชาญชำนาญในภาคใต้ต้องแก้ปัญหาแบบนี้ มีการยกประเด็นมาตราหนึ่ง ทุกท่านดูนะครับมาตราหนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ รัฐธรรมนูญไทย นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2475 ผมถามว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกี่ครั้ง วันนี้ผมออกมาพูด ผมไม่ได้พูดว่าสื่อมวลชนพูดจำไว้เลยนะครับว่าผมไม่ได้พูดว่าและผมเป็นตัวแทนของทหารแล้วก็ ประชาชนที่รักชาติ ไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ แต่มาตรานี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เกี่ยวกับเลือดเนื้อ ชีวิต ของบรรพบุรุษ ที่รักษาขวานทองแผ่นนี้ไว้ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวันนะครับถึงผมตายไป ทหารรุ่นใหม่ๆก็ต้องเกิดขึ้นมาทดแทนผม ผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงทุกคน และประชาชนพี่น้อง นะครับท่านไม่รู้หรอกว่าปู่ย่าตายายทวดของท่าน อาจจะเคยเป็นร่วมเป็นทหาร เพื่อรักษาแผ่นดิน ของเราไว้ นะครับเพราะฉะนั้นในโลกนี้ก็ไม่มีนะครับรัฐธรรมนูญไหนที่บอกสามารถแบ่งแยกดินแดนได้ไม่มีมันจบแล้วครับ นะเพราะฉะนั้น จะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร จึงยกประเด็นมาตราหนึ่ง หากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรแผ่นดินถูกแบ่งแยก กระทบมาตราอื่นแน่นอน นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า ไม่ใช่ว่ามาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญผมไม่ยุ่งกับการเมืองแต่นี่คือเรื่องของฝ่ายความมั่นคง
ท่านผู้บัญชาการทหารบกพูดถึงมาตราหนึ่ง ผมเรียนทุกท่านว่าเวลาท่านพูดว่าเรื่องใดแก้รัฐธรรมนูญได้เรื่องใดแก้ไม่ได้ อยากให้หยิบรัฐธรรมนูญมาดู อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสิน หยิบรัฐธรรมนูญแล้วเอารัฐธรรมนูญมาเปิดดูว่าเรื่องไหนแก้ได้แก้ไม่ได้ รัฐธรรมนูญ2560ที่พวกท่านร่างกันมาเนี่ยแหละครับลองหยิบมาดูครับว่าเขาพูดว่าอะไรครับ รัฐธรรมนูญ2560ในมาตรา255เขียนเอาไว้ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ บทบัญญัติในมาตรา255พูดกันตรงไปตรงมาก็คือเป็นข้อจำกัดในการแก้รัฐธรรมนูญ ประเทศไทยอยากแก้รัฐธรรมนูญแก้ได้แก้ไปแต่ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมีผล 1. เปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 2. เปลี่ยนรูปของรัฐจากราชอาณาจักรไปหรือ 3. เปลี่ยนรูปของรัฐจากความเป็นรัฐเดี่ยวไป 3 เรื่องนี้แตะต้องไม่ได้ห้ามแก้เป็นอันขาด นะครับ ทีนี้ ถามว่ามาตราหนึ่งตัวมันเองล่ะครับเป็นไงครับ ท่านว่ามาตราหนึ่งแก้ได้ไหม ลองไปเปิดรัฐธรรมนูญ60ดูสิครับ รัฐธรรมนูญ60มาตรา256วงเล็บ8เขียนเอาไว้ว่าถ้าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่1หมวดที่2หมวดที่15หมวดที่1คือบททั่วไปหมวดที่2คือพระมหากษัตริย์หมวดที่15คือหมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ256วงเล็บ8บอกว่าถ้าท่านจะแก้มาตราอะไรก็ตามในหมวด1หมวด2หมวด15ต้องผ่านประชามติ ต้องผ่านประชามติคือผ่านรัฐสภาแล้วต้องผ่านประชามติอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นตามรัฐธรรมนูญอ่านรัฐธรรมนูญแล้วมาตรา1แก้ได้ แต่แก้ได้แล้วห้ามมีผลเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขห้ามเปลี่ยนรูปของรัฐจากราชอาณาจักรเป็นรูปแบบอื่นห้ามเปลี่ยนรูปแบบรัฐแบบรัฐเดี่ยวไปเป็นสหพันธ์ นี่คือข้อจำกัดเท่านั้นเอง ท่านฟังให้ผมจบนิดนึงครับท่านฟังให้ผมจบนิดนึงนะครับนะครับผมนี่คืออ่านตามตัวบทจะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้ถามว่า ถามว่าในท้ายที่สุด ถ้าเกิดมีการผลักดันการแก้ประเทศไทยแล้วก็อุดรูรั่วตรงนี้ไว้ด้วยการสร้างระบบให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบขึ้นมา ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเข้าไปมีอำนาจตรวจสอบในท้ายที่สุดว่าถ้าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใดไปกระทบกับระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปกระทบกับความเป็นรัฐเดียวกับความเป็นราชอาณาจักรศาลรัฐธรรมนูญก็จะไม่ให้แก้ นะครับนี่คือมาตรา 255 256 เขียนไว้แบบนี้ทั้งหมดข้อจำกัดการแก้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยคือแก้ได้ทุกมาตราทุกหมวดแต่แก้แล้วห้ามกระทบเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก้แล้วห้ามเปลี่ยนแปลงจากราชอาณาจักรเป็นรูปแบบอื่นแก้แล้วห้ามเปลี่ยนแปลงจากรัฐเดี่ยวไปเป็นสหพันธ์ถ้าใครริอาจแก้เรื่องพวกนี้แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เป็นอันขาดนี่เอาความเข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อย่าใช้ความรู้สึกหยิบรัฐธรรมนูญมาตรา 255 256 ที่พวกท่านร่างกันมาขึ้นมาดูนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนว่าประเด็นที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกพูดมานั้นจึงเป็นการเข้าใจรัฐธรรมนูญผิดทั้งหมด เป็นการนำข้ออ้างความคิดเห็นของนักวิชาการคนหนึ่งขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วมาใช้ทำลายความชอบธรรมในการขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของซีกพรรคฝ่ายค้าน ท่านพยายามยึดโยงว่าการแก้รัฐธรรมนูญของซีกพรรคฝ่ายค้านจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเรายืนยันแล้วว่าไม่จริง เราเห็นรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่ามันแก้ไม่ได้รัฐธรรมนูญเขียนล็อกเอาไว้แบบนี้และยังไม่ต้องนับรวมอีกนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านประกาศในที่สาธารณะหลายครั้งว่าเราจะไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและจะเว้นไม่เข้าไปแตะต้องหมวด1กับหมวด2ด้วยซ้ำ เขาพูดกันในที่สาธารณะหลายที ดังนั้นท่านผู้บัญชาการทหารบกจะต้องไม่นำความเข้าใจผิดของท่านเองความรู้สึกความเชื่อของท่านเองมาทำลายขบวนการขับเคลื่อนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยโดยให้ประชาชนเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาเขียนรัฐธรรมนูญกันใหม่ ผมชี้ให้ท่านเห็นแบบนี้ครับพวกเราแก้ไขรัฐธรรมนูญตามระบบ ใช้ช่องทางกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญ60เขียนเอาไว้เนี่ยแหละ คุณแก้รัฐธรรมนูญตามระบบคุณไม่มีทางที่แก้แล้วจะไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ไม่มีวัน คุณไม่มีวันไม่มีทางไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดที่จะแก้รัฐธรรมนูญตามระบบและเปลี่ยนรูปของรัฐใหม่จากราชอาณาจักรเป็นรูปอื่นคุณไม่มีวันที่จะใช้ช่องทางการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นรัฐเดี่ยวไปเป็นสหพันธ์ไม่มีวันไม่มีทางไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดที่จะทำโดยในระบบแบบนี้ ดังนั้น พรรคการเมืองสสพี่น้องประชาชนต่างๆที่กำลังขับเคลื่อนแก้รัฐธรรมนูญเขาแก้รัฐธรรมนูญตามระบบเมื่อแก้ตามระบบมันจึงมีกรอบของมันอยู่ครับ ว่าเพดานมันอยู่แค่ไหนมันแก้ไม่ได้หรอกไอ้ที่คุณจินตนาการกันไปเนี่ย นะฮะตรงกันข้ามครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านตรงกันข้าม คณะรัฐประหารเนี่ย เวลาเข้ามายึดอำนาจการปกครองประเทศเนี่ยเขาฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทั้งฉบับ เขาฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทั้งฉบับเมื่อฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทั้งฉบับนั่นหมายความว่าข้อห้ามเรื่องการแก้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สุญญากาศนะครับกลับไปที่ปีศูนย์กลับไปที่สุญญากาศนะครับคือไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นกรอบเป็นเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น รัฐประหารต่างหากที่ฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินแล้วฉีกรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่นี่แหละครับจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่รัฐสภาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผมถามว่าใครกันแน่ครับ ใครกันแน่พี่น้องประชาชน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งต่อสู้กันสร้างพรรคการเมืองขึ้นมารณรงค์ร่วมกันในระบบรัฐธรรมนูญที่พวกคุณออกแบบกันขึ้นมาไม่มีวันหรอกครับที่เขาจะไปเกินกรอบนี้ได้ ไม่มีทาง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คิดให้ดีครับ อยากให้คิดให้ดี ว่าเรื่องแบบนี้เรื่องสำคัญแบบนี้ในท้ายที่สุดแล้ว คนที่มีปากกาคนที่มีมือมีปาก มีความคิดกับคนที่มีอาวุธใครกันแน่ที่ละเมิดมาตราหนึ่งได้มากกว่ากัน